แบบเรียนจรรยาสมบัติของผู้ดีเล่มนี้เคยเป็นหนังสืออ่านของเด็กนักเรียนเมื่อ100 กว่าปีก่อน ผู้แต่งคือเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีนามเดิมหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล เจ้าพระยาพระเสด็จเป็นโอรสพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นปราบปรปักษ์ ศึกษาชั้นต้นในตำหนักเจ้านายฝ่ายในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบและได้ศึกษาวิชาการต่างๆในประเทศอังกฤษ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้ไปเป็นพระอภิบาลสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ นอกจากหนังสือสมบัติของผู้ดียังแต่งร่วมกับกวีอื่นเช่นโคลงภาพพระราชพงศาวดารกลอนจารึกแต่งประทีปที่บางปะอินและบทดอกสร้อยสุภาษิต สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน